สวัสดีค่ะ จันจิรา ภมรสูตรจาก Nissan Emperor สำนักงานใหญ่นะคะ มาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ของ nissan ว่าทำไมเราถึงรักในแบรนด์ nissan nissan เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่ประเทศไทยมานานแล้วค่ะ ที่รัก nissan ก็เพราะว่าได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาการขายของ nissan ทำให้รักและก็ประทับใจในค่าย nissan เป็นอย่างมากนะคะ ประกอบกับเราได้เป็นผู้ที่ใช้รถด้วยตัวเองจริงๆค่ะ อยากจะแนะนำว่ารถ nissan เป็นรถที่มีคุณภาพนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี ลูกค้าท่านไหนที่สนใจที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัว nissan กับเราเรียนเชิญนะคะ ตัดสินใจได้ก็เข้ามาเป็นครอบครัว nissan กับเราเลยค่ะ ด้วยเทคโนโลยีของเราเนี่ยในอนาคตจะต้องเป็นผู้นำในเรื่องของความล้ำสมัย การมีคุณภาพนะคะ ลูกค้าที่ใช้รถอยู่แล้วก็จะได้เกิดการประทับใจความภูมิใจที่ได้เป็นครอบครัว nissan อย่างน้อยก็ได้แนะนำเพื่อนหรือครอบครัวให้กลับมาเป็นให้กลับมาใช้รถ nissan กับเราตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ